สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจ วรปัฐนะครับข่าวสารในวงการฟุตบอลมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปนี้แบบครบถ้วนเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับนอกจากการคอมเมนต์มากันแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ใน Facebook เหมือนกันนะครับเม้นได้นะครับแชร์ได้ใน TikTok และก็ในเว็บไซต์ของเรานะครับสี่ช่องทางตรงนี้กดติดตามทุกช่องทางนะครับแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นได้เลยขอบคุณสำหรับการติดตามจริงๆนะครับ
เราไปเริ่มกันที่เรื่องของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับเมื่อวานในช่วงเช้าก็รวมตัวบินจากสนามบินดอนเมืองครับเพื่อเดินทางไปสงขลา ในการเตรียมความพร้อมไปลงเล่นฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับโดยการมาครั้งนี้ครับนักเตะยี่สิบสองคนขาดคนเดียวคือสุพนัทเหมือนตานะครับที่จะเดินทางไปสมทบในช่วงเย็นและก็ร่วมซ้อมในวันพรุ่งนี้ทีเดียวเลยซึ่งก่อนออกเดินทางเนี่ยทางมาซาทาดะ อิชิให้สัมภาษณ์นะครับว่าเป้าหมายชัดเจนเหมือนเดิมนะครับต้องการเอาชนะทั้งสองนัดและก็คว้าแชมป์ในรายการ Kings Cup ให้ได้ส่วนตัวนักเตะเองเนี่ยก็ต้องพยายามทำผลงานให้ดีและก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจระบบรวมถึงแท็กติกของทีมให้ได้มากที่สุดเพื่อต่อยอดไปถึงรายการชิงแชมป์อาเซียนในช่วงปลายปีนี้ขณะที่เอกนิษฐ์ปัญญาครับกองกลางจากอุระวะเรดในศึกเจลีกของญี่ปุ่นก็บอกว่าเขาดีใจที่ได้กลับมาติดทีมชาติต่อเนื่องซึ่งแน่นอนในรายการ Kings Cup เนี่ยเป็นครั้งแรกของเขาด้วยแต่คู่แข่งเนี่ยก็ไม่ง่ายซึ่งยังไงเนี่ยก็ต้องผ่านไปให้ได้ส่วนอนาคตในการค้าแข้งเจลีกกับทางอุระวะก็ยอมรับว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหลังจากไม่ค่อยมีโอกาสลงสนามแต่ก็มองในแง่ดีว่าประสบการณ์บางอย่างตรงนั้นเนี่ยก็น่าจะเอามาช่วยทีมชาติไทยได้บ้างพอเดินทางไปถึงสงขลานะครับก็มีรถบัสของช้างศึกไปรอรับซึ่งคนขับรถบัสเนี่ยก็ขับไปก่อนตั้งแต่สองวันที่แล้วเพื่อคอยบริการนักเตะทีมชาติไทยตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ไม่ว่าจะเป็นเข้าโรงแรมที่พักไปฝึกซ้อมไปแข่งขันหรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆยังไงเนี่ยก็ฝากดูแลที่พักแล้วก็เลี้ยงดูปูเสือให้เต็มที่นะครับเพราะว่าคนขับรถพวกนี้เนี่ยอย่าบอกก็ไม่สำคัญเพราะว่าเขาไม่ใช่เพียงแค่คนขับรถธรรมดาครับเขาเป็นคนขับรถที่ดูแลนักกีฬาทีมชาติไทยที่มูลค่าของแต่ละคนรวมกันเนี่ยนะครับเกินหลักร้อยล้านบาทนี่เป็นทรัพย์สินของสโมสรที่สมาคมเองเอามาใช้งานเนี่ยฟันเฟืองอย่างคนขับรถมีความจำเป็นนะครับเรื่องอาหารการกินที่พักเนี่ยยังไงเหลือดีกว่าขาดเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาพักผ่อนเต็มที่ไม่ต้องกร้านจนเกินไปเนี่ยการขับรถดูแลนักกีฬาก็จะเกิดความปลอดภัยดังนั้นเรามองข้ามเรื่องพวกนี้ไม่ได้นะครับเพราะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะส่งผลต่อชัยชนะของทีมชาติไทยไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนี่แหละครับคราวนี้พอเดินทางไปถึงสงขลาเนี่ยนะครับก็กลับมาที่การเตรียมความพร้อมกันต่อนักเตะเข้าพักที่โรงแรมลากูน่าซึ่งเป็นโรงแรมที่หรูสุดในจังหวัดสงขลาเลยนะครับก่อนที่จะเดินทางไปซ้อมที่สนามภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆในการเดินทางจากโรงแรมไปสนามโดยบรรยากาศเนี่ยก็เน้นเรื่องของการฟื้นฟูร่างกาย ยืดเหยียดกล้ามเนื้อซึ่งมาซาทาดะ อิชิอิเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดแท็กติกอะไรมากนักเพราะว่าเปิดให้แฟนบอลเนี่ยเข้าชมการฝึกซ้อมได้เลยนะครับคนทั่วไปมาพร้อมลูกพร้อมหลานเด็กทุกคนที่มีแรงบันดาลใจอยากเล่นกีฬาฟุตบอลหนุ่มสาวที่เป็นแฟนคลับของนักกีฬาอยากสัมผัสตัวเป็นๆของนักกีฬาทีมชาติไทยที่เตะไทยลีกกันแล้วเรามีโอกาสได้ดูเพียงแค่ในทีวีหรือว่ารับชมทางออนไลน์ก็มาให้ได้เห็นให้ได้จับมือสัมผัสกันใกล้ๆแบบตัวเป็นๆพอดูจากภาพที่สื่อมวลชนของสมาคมส่งมาเนี่ยโอ้โหปลื้มใจนะครับการออกไปแข่งขันในต่างจังหวัดของทีมชาติไทยกลายเป็นโมเดลที่จำเป็นในการสร้างมูลค่าทางการตลาดให้กับทัพช้างศึกแน่นอนซึ่งวิธีการเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนเลยนะครับแต่มันนำมาซึ่งการกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวการกินอยู่ความคึกคักของแฟนบอลและคนในจังหวัดซึ่งก่อนการซ้อมเอเลสดอลลอก็บอกนะครับว่าเขามีความสุขมากเลยที่ทีมชาติไทยเนี่ยมาเล่นที่ภาคใต้เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เคยเล่นให้กับสงขลามาช่วงหนึ่งและก็มีครอบครัวเพื่อนๆที่จะมาชมทีมชาติไทยแบบติดขอบสนามด้วยส่วนเกมการแข่งขันยอมรับว่าการเจอฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ง่ายหลายคนก็รู้จักกันดีแต่ทีมเองก็จะพยายามเอาชนะและไปให้ถึงแชมป์ในครั้งนี้ทีมชาติไทยนะครับจะซ้อมอีกสองครั้งสำหรับวันนี้ก็คือ เก้าโมงครึ่งและก็ ห้าโมงเย็นซึ่งแฟนบอลก็สามารถมาดูการซ้อมได้เหมือนเดิมนะครับมีการเปิดโอเพ่นให้ได้สัมผัสบรรยากาศกันแบบใกล้ชิดเหมือนเมื่อวานที่ผ่านมาเลยก่อนที่อีกสองวันก่อนแข่งกับฟิลิปปินส์คือวันที่เก้ากับสิบตุลาคมเนี่ยทางทีมจะขอซ้อมแบบปิดเพื่อลงรายละเอียดแท็กติกวิธีการเล่นที่จะใช้ในการเจอกับทางฟิลิปปินส์นั่นแหละครับขณะเดียวกันล่าสุดสามชาติที่เข้าร่วมแข่งขันในรายการ Kings Cup นะครับเดินทางถึงไทยหมดแล้วนะครับในวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาและก็มีการเตรียมให้พักที่กรุงเทพไปก่อนหนึ่งคืนแล้วก็วันนี้ครับทั้งสามชาติเนี่ยจะขึ้นเครื่องบินลำเดียวกันเพื่อออกเดินทางไปสงขลาเลยทั้งสามชาติขนนักเตะมาทีมละยี่สิบสามคนตามกฎที่ฝ่ายจัดการแข่งขันกำหนดไว้ในเงื่อนไขโดยแต่ละชาติเนี่ยนะครับก็มีชุดหลักหมดเลยล่ะครับฟิลิปปินส์คู่แข่งของเราก็ตัวหลักจากไทยลีกแล้วก็ในลีกของอาเซียนหลายคนรวมถึงกองหน้านะครับอย่างเกริตโฮมันจากโบคุมด้วยส่วนซีเรียก็มีโมเมดออสมันของลำพูนนะครับรวมถึงนักเตะจากลีกอาร์เจนตินาส่วนทาจิกิสถานก็มีนักเตะที่ค้าแข้งในเอเชียและหนึ่งในนั้นก็คือฟาวิซอนอูบาโบเอฟกองกลางกัปตันทีมจาก ซี เอส เค เอ หนึ่งเก้าสี่แปด ในลีกของบัลแกเรียในการเดินทางมาแข่งขันครั้งนี้นะครับก็จะกระจายไปซ้อมตามสนามที่ฝ่ายจัดเนี่ยกำหนดเอาไว้โดยฟิลิปปินส์เนี่ยจะไปซ้อมที่สนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้พลุค้างคาวในทุกวันไปจนจบทัวร์นาเมนต์เลยส่วนซีเรียกับทาจิกิสถานเนี่ยต้องแชร์สนามซ้อมกันนะครับไปซ้อมที่สนามภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตสงขลาก่อนจะลงแข่งขันในวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนี้ต่อไปนะครับกระแสเท่าที่ผมเช็คมาเรื่องของบัตรกันหน่อยละกันก็เหลือน้อยลงเต็มทีนะครับโดยเฉพาะในโซนหกร้อยบาทซึ่งเป็นโซนที่ราคาแพงสุดตอนนี้เต็มแล้วนะครับทั้งรอบรองและก็รอบชิงขณะที่โซนอื่นๆก็ยังเหลือบัตรอีกแค่ประมาณหลักพันกว่าใบเท่านั้นเองครับ ซึ่งสิ่งที่หลายคนสงสัยนะครับไม่ต่างจากผมเนี่ยผมว่าคงจะงงเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมตอนแรกบัตรเนี่ยมันเหมือนขายไม่ค่อยออกแต่เช็คไปเช็คมาเนี่ยนะครับไปทราบข้อมูลว่าหลายคนเองเนี่ยก็รอที่จะซื้อบัตรหน้าสนามก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องชื่นชมฝ่ายจัดรวมถึงสมาคมด้วยในการเปิดช่องทางจำหน่ายบัตรทั้งทางออนไลน์และก็ on ground ที่ซื้อหน้างานนะครับโดยย้ำอีกครั้งหนึ่งมีสี่จุดในเมืองสงขลานะครับโดยเฉพาะบริเวณที่สนามแข่งขันเนี่ยผมเองก็เชื่อว่าเกมที่ทีมชาติไทยจะลงเล่นทั้งสองนัดเนี่ยจะมีแฟนบอลจากภาคใต้มาชมมาเชียร์ติดขอบสนามกันเต็มความจุแน่นอนส่วนใครที่ยังไม่ซื้อก็อย่าลืมนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขารวมถึงสี่จุดที่สงขลานะครับจุดหนึ่งคือลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งเซ็นทรัลหาดใหญ่เริ่มจำหน่ายเวลา สิบโมงครึ่งเป็นต้นไปจุดที่สองนะครับอาคารสำนักงานสนามกีฬาติณสูลานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาจุดที่สามโรงแรมลากูน่าแกรนด์โฮเทลแอนด์สปาสงขลาและก็จุดที่สี่บริษัท Masterpiece and Crochet จำกัดโดยโปรแกรมการแข่งขัน Kings Cup นะครับเปิดสนามในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีซีเรียเจอกับทาจิกิสถานแล้วก็สองทุ่มไทยพบกับฟิลิปปินส์จะเตะกันที่สนามกีฬาติณสูลานนท์ถ่ายทอดสดย้ำเลยนะครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเท่านั้นอย่าลืมส่งใจเชียร์นักเตะทีมชาติไทยกันด้วยครับไปต่อกันที่ควันหลงของฟุตบอลไทยลีกสองซึ่งตัวผมเองเนี่ยอยากจะพูดถึงหน่อยสถานการณ์ไทยลีกสองเนี่ยไม่ค่อยได้ไล่เรียงสักเท่าไหร่ก็ติดตามสักระยะนะครับตอนนี้การแข่งขันก็เดินทางผ่านโค้งแรกไปแล้วหลังจากเตะไปแล้วแปดเกมตารางคะแนนก็เซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าแพร่ยูไนเต็ดนะครับนำเป็นจ่าฝูงด้วยการที่ยังไม่แพ้ใครอยู่ทีมเดียวทิ้งห่างอันดับสองถึงหกแต้มด้วยแต่ว่าสิ่งที่ต้องพูดถึงสักหน่อยคือตัวเต็งแชมป์แล้วก็ตัวเต็งเลื่อนชั้นอย่างฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ที่ฟอร์มก่อนโปรแกรมทีมชาติเนี่ยปรากฏว่าหลุดยาวเลยนะครับหลังจากที่สามเกมหลังสุดไม่ชนะใครและก็แพ้มาสองเกมติดต่อกันแล้วด้วยจนหล่นมาอยู่อันดับสามโอเคแหละครับความคาดหวังมันสูงเสียงวิจารณ์มันก็ตามมาเยอะเหมือนกันซึ่งฉลามชลเองเป้าหมายของพวกเขายังคงชัดเจนเหมือนเดิมว่าต้องการจะเลื่อนชั้นกลับไปเล่นในไทยลีกให้ได้ภายในฤดูกาลเดียวและก็อยากจะเป็นแชมป์ไทยลีกสองด้วยการแพ้สองเกมติดต่อกันเนี่ยถือว่าไม่ใช่เรื่องดีเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขาเนี่ยกำลังโดนวิจารณ์กับการจับปลาสองมือในมุมแฟนบอลนะครับที่ต้องเล่นทั้งในไทยลีกสองรวมถึงการส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันในลีก ยู ยี่สิบสาม จนแฟนบอลหลายคนเนี่ยเป็นห่วงครับว่ามันดึงกันไปดึงกันมาเพราะว่าโค้ชเนี่ยก็เป็นพิภพอ่อนโมคุมทีมทั้งสองชุดนั่นแหละครับโอเควันแข่งขันเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันไปทำหน้าที่ได้แต่สำคัญที่สุดคือนักเตะนี่แหละครับ นักเตะบางคนเนี่ยก็ใช้งานทั้งในไทยลีกสองรวมถึงลีกรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีด้วยอาการล้าเห็นชัดเจนเลยนะครับนี่คือสาเหตุหลักด้วยที่ทำให้ทีมเนี่ยอาจจะไม่ลงรายละเอียดเพียงพอในการเตรียมงานทั้งสองชุดเพราะว่าโอเคทีมงานจะบอกว่าแบ่งงานกันได้แต่ผลการแข่งขันมันไม่ได้เนี่ยยังไงก็คงต้องกลับไปพูดคุยกันและก็ทบทวนวิธีการที่ทำอยู่ตอนนี้ว่ามันสำเร็จได้จริงหรือเปล่าเท่าที่ผมได้ข้อมูลมาเนี่ยนะครับผมว่าทีมเองก็พยายามที่จะเลือกจัดสรรทั้งสองชุดให้ดีที่สุดและก็พยายามเลือกตัวว่า จะใช้ใครลงเล่นในรายการไหนแล้วก็เอาลีก ยู ยี่สิบสาม เนี่ยเป็นแมตช์ฟิตสำหรับนักเตะบางคนที่ไม่ค่อยมีเกมในไทยลีกสองก็เอามาเล่นรายการนี้พอร่างกายคงที่ก็เริ่มไปใช้งานในลีกรองอยู่บ้างและเอาตรงๆเนี่ยพวกเขาไม่ได้คาดหวังผลอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับและยังคงพยายามโฟกัสทีมหลักในศึกไทยลีกสองไว้ก่อนแต่หนึ่งปัจจัยที่มันซ่อนอยู่เนี่ยคือพอแข่งขันไปจริงๆแล้วต้องยอมรับว่ามันมีความกดดันเพราะมันไม่ได้ง่ายนะครับตอนแรกเนี่ยออกสตาร์ทดีห้าเกมชนะรวดก็คิดว่าแบเบอร์แต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยมันมีปัจจัยแวดล้อมอยู่หลายประเด็นด้วยกันนะครับเรื่องของคุณภาพสนามของคู่ต่อสู้คุณภาพของผู้ตัดสินหรือแม้แต่มาตรฐานความคงที่ของผู้เล่นด้วยซึ่งพอใช้เด็กมีการปรับสายเลือดใหม่คือพยายามจะสร้างทีมด้วยนะครับมันก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าฟอร์มก็มีไม่นิ่งบ้างโดยเฉพาะในเกมการแข่งขันไปสังเกตดูนะครับถ้าดูบ่อยๆเนี่ยจะรู้เลยว่าชลบุรีเนี่ยบางครั้งบางเกมบางสถานการณ์มีช่วงที่ยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่เข้าและก็ไปเสียประตูง่ายๆที่สำคัญนะครับความรู้สึกที่ว่าทีมอื่นๆเริ่มจับทางพวกเขาได้มันก็มีแทรกเข้ามาด้วยก็เลยทำให้ฟอร์มหลุดปุ๊บเนี่ยหลุดต่อเนื่องแต่ว่าการหยุดเบรกโปรแกรมทีมชาติในรอบนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้นักกีฬาเนี่ยได้พักสมองแล้วก็พักร่างกายเพื่อ refresh ทุกอย่างให้กลับมาด้วยเกิดด้วยความที่เป็นทีมแม่เหล็กแล้วก็เป็นทีมที่เอาเป็นว่าชื่อมันคุ้นหูนะครับ branding มันได้ก็อยากให้ชลบุรีเนี่ยเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดเร็วๆอยากจะเห็นเหมือนกันนะครับว่าการปรับแล้วก็สร้างทีมในแบบที่ชลบุรีต้องการหลังจากที่มันเกิดปัญหามากมายจนทำให้ทีมเนี่ยตกชั้นด้วยหลายปัจจัยสภาพคล่องทางการเงินคุณภาพของผู้เล่นหรือว่าแนวคิดการบริหารจัดการที่ตอนนี้มันคงต้องมีการปรับเพื่อมัน modern มากยิ่งขึ้นกับฟุตบอลสมัยใหม่ที่ไม่ใช่ยุคผูกขาดเหมือนที่พวกเขาเนี่ยเคยรับสัมปทานอยู่ช่วงหนึ่งจากการที่มีผู้เล่นคุณภาพดีกรีทีมชาติไทยอยู่หลายคนแต่พอเจออำนาจทุนนิยมนะครับต้องใช้เม็ดเงินในการทุ่มมากกว่าสร้างบางทีมันก็ขาดตอนเพราะว่าการสร้างเนี่ยไม่ได้หมายความว่าขึ้นมาจะมี Golden Generation บางทีเป็นสิบ สิบคนมันเป็นไปไม่ได้ขึ้นมา สามสี่ คนก็เก่งแล้วก็ต้องใช้ตัวหลักชุดเก่าๆในการประคองบวกกับผู้เล่นต่างชาติที่มีคุณภาพมากพอในการที่จะช่วยยกระดับผลการแข่งขันยกระดับทีมและสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับผู้เล่นเยาวชนได้แข็งแกร่งขึ้นในเวลาอันรวดเร็วนี่คือสิ่งที่ชลบุรีเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาในการผสมปนเปตรงนี้กับการผจญภัยในลีกรองแต่ผมว่าไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับมันต้องมีบ้างแหละช่วงเวลาแบบนี้เกิดขึ้นตรงนี้ก็ดีเหมือนกันดีกว่าไปเกิดในช่วงท้ายมีเวลาให้ชลบุรีได้แก้ปัญหา ซึ่งก็คงต้องรับมือกับคำถามที่จะตามมาอีกมากมายโดยเฉพาะเรื่องของโครงสร้างเด็กปั้นที่ในช่วงหลังเนี่ยนักเตะของพวกเขาหลายคนที่จะมีชื่อติดทีมชาติชุดเยาวชนหรือว่าได้ไปต่างประเทศตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นโค้ชเฮงต้องแก้ปัญหาอะไรอีกไหมก็ต้องมาดูกันนะครับผมคิดว่าผลงานปีนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นคำตอบชั้นดีของชลบุรีว่าโครงสร้างเยาวชนที่แข็งแกร่งของพวกเขาจากการสร้างของทางโค้ชเฮงระบบฟุตบอลจะเอาตัวรอดได้ดีแค่ไหนกับเสือสิงห์กระทิงแรดในฟุตบอลไทยลีกสองครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวข่าวสารที่ผมเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ของเรานะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็ตามนะครับทั้งวิดีโอทาง YouTube ทาง Facebook ก็มีนะครับทาง TikTok แล้วก็ทางเว็บไซต์ด้วยนะครับสี่ช่องทางนี้ก็ติดตามได้เลยนะครับบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจ วรปัฐแบบนี้นะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ